สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ที่เก่าที่เดิมค่ะ วันนี้โอจะพาทุกคนมาพบกับ รถใหม่ สภาพสวยไมล์น้อย นั่นก็คือ Toyota Yaris a t i v ตัวนี้นะคะ มาในโฉมสีขาว อันนี้เป็นรถปี 2019 ใหม่มากๆ ภายในก็สวย เดี๋ยวจะพาชมรอบๆตัวรถก่อนเลย เริ่มต้นที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเดินวนรอบๆ ชมไปพร้อมๆ กันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไฟหน้าสวยงามมากๆ กระจังหน้าของเขาก็สวยงาม อาจจะดูเรียบๆ แต่ว่าก็สวยหรูหรา ในสไตล์ของเขาเลยทีเดียวค่ะ ด้านข้าง กระจกมองข้างของเขาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัดขอบสีดำ มือจับของเขาสีเดียวกันกับตัวรถสวยมากๆ ในส่วนของยางของเขา ดูที่ยางกันก่อนเลยวันนี้ตัวนี้จะเป็นยางใหม่ๆเลยนะคะ เลขยางอยู่ไหนเนาะ เลขยางอยู่ที่ 185/60 R15 นะคะ ยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยังสภาพสมบูรณ์อยู่เลยใช้งานกันได้แบบนานๆเลย เป็นล้อกระทะที่มากับเขาเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวพามาชมป่าด้านหลังที่เก็บสัมภาระแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ชม <laughs> นี่เลย คันนี้เข้ามาใหม่ๆเลยสภาพ สวยนางฟ้ามากๆ ดู จุดใส่สัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากๆค่ะ ดูข้างใน แล้วก็ตรงนี้ดูอุปกรณ์ที่มากับ เขาก็จะมีเป็นอุปกรณ์แม่แรงเป็นเครื่องมือต่างๆนะคะ ตัวนี้มีให้แล้ว สมบูรณ์มากๆ ไฟท้ายสวยงามมากนะคะ ดีไซน์เก๋ๆเลยเนี่ยค่ะ มาชมห้องผู้โดยสาร ด้านหลังกันเลย ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเบาะกำมะหยี่สีดำสวยมากๆ ภายในกว้างมากๆ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวลองนั่งให้ชม ลองนั่งให้ดู นี่ค่ะ ภายในกว้างขวางแล้วก็ด้านบนรู้สึกไม่อึดอัดนะคะ เพราะว่ายังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลย แล้วก็ในส่วนที่เป็นขาของเรายัง เหยียดได้แบบสุดเท้าแบบสบายมากๆค่ะ นี่เลย ไปต่อกันที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ ตัวกุญแจของเขาเป็นกุญแจรีโมทนะคะมาแล้วแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เป็นนี่เลยค่ะ ข้างใน ดูสะอาดสะอ้าน ดูเลขไมล์เขาก่อนนะคะว่าเท่าไหร่คันนี้ เพิ่งมีเข้ามาใหม่ ไมล์อยู่ที่ 58,936 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รถปี 2019 ถือว่าวิ่งน้อยแล้วก็ปีใหม่มากๆค่ะ นี่แอร์เย็นฉ่ำเลยปิดไว้ก่อน เดี๋ยวจะพาดูเครื่องของรถคันนี้กัน ว่าสภาพเป็นยังไงกันบ้าง ชมด้านหน้า ที่เขาบอกว่าเครื่องสวยน็อตไม่ขยับเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ นี่เลยน็อตตัวนี้ยังเป็นน็อตเดิมจากโรงงานน็อตไม่ขยับเลยนะคะ ดูเหลี่ยมดูมุมของน็อตได้เลยยังสวยอยู่เหมือนเดิม ตามคานตามแก้มของรถเนี่ยค่ะ ยังสวยงามเหมือนเดิม นี่ เดิมๆเลยดูแต่ละมุมไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำรับประกันได้เลยค่ะ สวยทุกมุมคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้ที่ดูแข็งแรง แล้วก็ภายในก็กว้างขวาง ตัวนี้เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 1,197 ซีซี 86 แรงม้านะคะสำหรับ Vios สีขาวตัวนี้ วันนี้มาในราคา 399,000 บาท หากสนใจยังไง โทรมาได้ที่เบอร์ 086 899 2225 หรือจะเข้ามาชมรถจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานี เข้ามาชมรถได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งเข้ามาได้เลย เปิดบริการให้ ชมทุกวันมีรถให้เลือกหลายรุ่น สนใจจะซื้อจะเทิร์น มีรถคันเก่าอยากจะมาเทิร์นรับคันใหม่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เข้ามาได้เลยค่ะ เปิดทำการทุกวันนะคะยังไงก็ติดต่อกันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ